สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะครูฝนก็จะมาทบทวนเนื้อหาบทเรียนนะคะในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ซึ่งอยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้เศรษฐศาสตร์ สำหรับเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะคะที่ครูฝนจะมาทบทวนนะคะก็จะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงและความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ ก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะไปทำแบบทดสอบกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูผังสาระการเรียนรู้กันก่อนดีกว่าค่ะ นี่คือผังสาระการเรียนรู้นะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงและความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ เรื่องที่หนึ่งนะคะที่เราจะมาทบทวนกันนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องที่สองนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำรงชีวิตส่วนเรื่องที่สามนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจในชุมชน เด็กๆพร้อมที่จะไปทำแบบทดสอบกันแล้วหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำแบบทดสอบย้อนหลังกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะโจทย์ถามว่าเศรษฐกิจพอเพียงนะคะมีลักษณะตรงกับข้อใด หนึ่ง ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างเต็มที่ สอง ใช้เงินเพื่อซื้อความสะดวกสบาย สาม ใช้ทรัพยากรให้มากที่สุดนะคะเท่าที่จะทำได้ สี่ การดำเนินชีวิตอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน โอ้โหสำหรับข้อที่หนึ่งนี้ง่ายมากค่ะเด็กๆค่ะไม่ยากเลย และที่สำคัญนะคะเราเคยทำกันไปแล้วใช่ไหมคะสำหรับแบบทดสอบในข้อที่หนึ่งนี้ อ่าเดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้าและเดี๋ยวไปฟังเฉลยข้อที่หนึ่งกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะเด็กๆพร้อมที่จะไปดูเฉลยข้อที่หนึ่งกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยข้อที่หนึ่งกันเลยดีกว่าค่ะเฉลยข้อที่หนึ่งนะคะนั่นก็คือข้อที่สี่นั่นเอง เศรษฐกิจพอเพียงนะคะมีลักษณะตรงกับข้อใดนะคะก็คือการดำเนินชีวิตนะคะอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะ สำหรับข้อที่หนึ่งนี้มีใครตอบถูกบ้างมีไหมคะเด็กๆคะ อ่าเก่งมากค่ะต่อไปเดี๋ยวเราไปต่อข้อที่สองกันเลยดีกว่าเนาะ ข้อที่สองนะคะโจทย์ถามว่าข้อใดนะคะไม่ใช่หลักนะคะในการปฏิบัติตนตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง หนึ่งนะคะเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น สอง ตัดสินใจอย่างมีเหตุผล สามนะคะอดทนต่อความยากลำบาก สี่ เลือกซื้อสินค้านะคะตามความพอใจ โอ้โหสำหรับข้อที่สองนี้ก็ง่ายมากค่ะเด็กๆคะไม่ยากเลย เดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้าและเดี๋ยวไปฟังเฉลยข้อที่สองกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะเด็กๆพร้อมที่จะไปดูเฉลยข้อที่สองกันแล้วหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยข้อที่สองกันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่สองนะคะ นั่นก็คือข้อที่หนึ่งนั่นเอง ข้อใดนะคะไม่ใช่หลักนะคะ ในการปฏิบัติตนตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงก็คือเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูข้อที่สามกันบ้างนะคะ ข้อที่สามนะคะ โจทย์ถามว่าการนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ข้อใดเนี่ยถูกต้อง หนึ่งนะคะ ซื้อสินค้าทุกชนิด สอง ซื้อสิ่งของฟุ่มเฟือย สาม ลดการซื้อของที่ไม่จำเป็น สี่ ใช้เงินให้หมดพอดีกับที่ได้รับมา โอ้โห สำหรับข้อที่สามนี้ก็ง่ายมากค่ะเด็กๆค่ะ ไม่ยากเลย และที่สำคัญเราก็เคยทำไปแล้วใช่ไหมคะสำหรับข้อที่สามนี้ เดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้านะคะ และเดี๋ยวไปฟังเฉลยข้อที่สามกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะเด็กๆพร้อมที่จะไปดูเฉลยข้อที่สามกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยข้อที่สามกันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่สามนะคะ นั่นก็คือข้อที่สามนั่นเอง การนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ มาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย ข้อใดเนี่ยถูกต้อง ก็คือลดการซื้อของที่ไม่จำเป็นนั่นเองค่ะ สำหรับข้อที่สามนี้มีใครตอบถูกบ้างมีไหมคะเด็กๆคะ อ่าเก่งมากค่ะ สำหรับคนที่ตอบไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะ เรายังเหลืออีกสองข้อนะคะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อที่สี่กันบ้าง ข้อที่สี่นะคะ โจทย์ถามว่า ข้อใดนะคะ เป็นการประหยัดตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง หนึ่งนะคะ ยืมเงินเพื่อนซื้อขนม สอง ใส่เสื้อผ้าเก่าที่คับแล้ว สาม รับประทานอาหารนะคะ วันละหนึ่งมื้อ สี่นะคะ ซ่อมแซมเสื้อผ้าที่ขาดเพื่อนำมาใช้ใหม่ โอ้โห ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่มานี้นะคะ มีแต่คำถามที่ง่ายๆทั้งนั้นเลย แล้วครูฝนเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนเนี่ยก็จะน่ามีคำตอบอยู่ในใจแล้วใช่ไหมคะ อ่า โอเคค่ะ เดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้า และเดี๋ยวไปฟังเฉลยข้อที่สี่กันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะเด็กๆพร้อมที่จะไปดูเฉลยข้อที่สี่กันแล้วหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยข้อที่สี่กันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่สี่นะคะ นั่นก็คือข้อที่สี่นั่นเอง ข้อใดนะคะ เป็นการประหยัดตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ก็คือซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะ ที่ขาดนะคะ เพื่อนำมาใช้ใหม่นั่นเองค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปทำแบบทดสอบข้อสุดท้ายและท้ายที่สุดแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ นั่นก็คือข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้านะคะ โจทย์ถามว่าการนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะคะ ก่อให้เกิดผลอย่างไร หนึ่ง เกิดความยากลำบากในการดำเนินชีวิต สอง ดำเนินชีวิตเนี่ยได้อย่างมีความสุข สาม นะคะ ครอบครัวมีฐานะร่ำรวยขึ้น สี่ นะคะ เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ โอ้โห สำหรับข้อที่ห้านี้เด็กๆจะต้องคิดวิเคราะห์ให้ดีนะคะ จึงจะสามารถหาคำตอบในข้อที่ห้านี้ได้ แต่ถ้าเด็กๆจำคำตอบข้อที่นี้ได้ เด็กๆก็จะสามารถทำข้อที่ห้านี้ได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้า และเดี๋ยวไปฟังเฉลยข้อที่ห้ากันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะเด็กๆพร้อมที่จะไปดูเฉลยข้อที่ห้ากันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยข้อที่ห้ากันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่ห้านะคะ นั่นก็คือข้อที่สองนั่นเองค่ะ การนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะคะ ก่อให้เกิดผลอย่างไรก็คือดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข อ่ะเด็กๆจำได้ไหมคะว่าเมื่อคลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยครูฝนได้มอบหมายงานอะไรให้เด็กๆได้กลับไปทำกันคะ อ่าให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ใช่ไหมคะ มีทั้งหมดสองข้อใหญ่ด้วยกัน เด็กๆอย่าลืมกลับไปทำกันมาด้วยนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีหนังสือเรียนไม่เป็นไร เดี๋ยวในชั่วโมงเรียนเนี่ยครูฝนจะให้เด็กๆนะคะ ได้กลับมาทำแบบฝึกหัดในหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาละค่ะเด็กๆคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่สองกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความเข้าใจในความหมายของคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงกันค่ะ เด็กๆยังจำเนื้อหาบทเรียนกันได้อยู่หรือเปล่าคะ อ่า น่าจะจำกันได้อยู่เนาะ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จนะคะ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรนะคะ ทรงมุ่งเน้นให้คนไทยเนี่ยพึ่งพาตนเอง ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่นะคะ ให้ได้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าที่สุด ซึ่งเป็นรากฐานนะคะ อันจะนำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน ทั้งทางเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยจึงเป็นแนวคิดหนึ่งในการพัฒนาเศรษฐกิจ ซึ่งสามารถนะคะนำมาประยุกต์ใช้ตั้งแต่ระดับบุคคล ครัวเรือน ชุมชนนะคะ จนถึงระดับประเทศเลยก็ว่าได้ เดี๋ยวเราไปทบทวนนะคะในเรื่องของหลักการของเศรษฐกิจพอเพียงกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง เด็กๆยังจำเนื้อหากันได้อยู่เนาะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ หนึ่งนะคะ นั่นก็คือความพอประมาณ หมายถึงอะไรคะเด็กๆคะ อ่าหมายถึงความพอดีนะคะ ที่ไม่น้อยจนเกินไปหรือไม่มากจนเกินไปนั่นเอง และที่สำคัญนะคะ จะต้องไม่เบียดเบียนตนเองและก็ผู้อื่นด้วย สองนะคะ ความมีเหตุผลหมายถึงอะไรคะเด็กๆคะ อ่าหมายถึงการตัดสินใจทำสิ่งต่างๆนะคะ ด้วยเหตุผลนั่นเองค่ะ สามนะคะ ก็คือการมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี หมายถึงอะไรคะเด็กๆคะ หมายถึงการเตรียมตัวใช่ไหมคะ ให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆที่จะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ นี่คือหลักการสำคัญนะคะ ของเศรษฐกิจพอเพียง มีทั้งความพอประมาณ ความมีเหตุผล แล้วก็การมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขกันบ้าง แต่ก่อนอื่นนะคะ นี่คือรูปพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ ของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรนะคะ หรือรัชกาลที่เก้านั่นเองค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขกันค่ะ เงื่อนไขนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่งนะคะ เงื่อนไขความรู้ หมายถึงอะไรคะเด็กๆคะ หมายถึงต้องมีความรอบรู้ในด้านต่างๆใช่ไหมคะ แล้วก็มีการใช้ความรู้เนี่ยอย่างรอบคอบ แล้วก็สามารถนำความรู้นะคะ มาใช้ปฏิบัติด้วยความระมัดระวัง สองค่ะ คือเงื่อนไขอะไรคะเด็กๆคะ อ่า เงื่อนไขคุณธรรมประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ การมีความซื่อสัตย์สุจริต อ่า มีความอดทน มีความขยันหมั่นเพียร ใช้สติปัญญานะคะ ในการดำเนินชีวิตไม่โลภนะคะ รวมไปถึงแบ่งปันของให้ผู้อื่นนะคะ ตามความเหมาะสมนั่นเอง นี่คือเงื่อนไขนะคะ ก็จะมีทั้งเงื่อนไขความรู้ แล้วก็เงื่อนไขคุณธรรม และนี่ก็คือแผนภาพสรุปปรัชญานะคะ ของเศรษฐกิจพอเพียง ทางสายกลางนะคะ ก็จะมีความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี แล้วก็มีสองเงื่อนไขนะคะ ได้แก่เงื่อนไขความรู้ ประกอบไปด้วยรอบรู้ รอบคอบ ระมัดระวัง ส่วนเงื่อนไขคุณธรรมนะคะ ก็ได้แก่ ซื่อสัตย์สุจริต ขยัน อดทน สติปัญญา และก็แบ่งปันนะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็จะนำไปสู่ชีวิต เศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อมที่สมดุลนะคะ มั่นคง และก็ยั่งยืนนั่นเองค่ะ นี่คือแผนภาพนะคะ สรุปปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ต่อไปค่ะเด็กๆคะเดี๋ยวเราไปดูการประยุกต์ใช้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำรงชีวิตกันบ้างนะคะ นักเรียนเนี่ยสามารถนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ มีอะไรบ้างคะเด็กๆคะ อ่า หนึ่งนะคะ มีความประหยัดอดออม ใช้จ่ายแต่สิ่งที่จำเป็น การเลือกซื้อสิ่งของเครื่องใช้นะคะ ซื้ออาหารหรือใช้จ่ายสิ่งต่างๆเนี่ย ต้องเลือกใช้นะคะ เมื่อมีความจำเป็น โดยยึดหลักความพอประมาณ มีเหตุผล ซื่อตรง และก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่นนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือรูปภาพตัวอย่างนะคะ รู้จักประหยัดเลือกซื้อสิ่งของที่จำเป็น ต่อไปค่ะ สองนะคะ รับประทานอาหารในปริมาณที่เหมาะสม ก็คือควรรับประทานอาหารให้พอดี และรับประทานให้หมดนะคะ ไม่เหลือทิ้งนั่นเองค่ะ สามนะคะ ซ่อมแซมสิ่งของที่ชำรุดเนี่ยให้นำกลับมาใช้ใหม่ อาทิตัวอย่างเช่นนะคะ ซ่อมแซมเครื่องแต่งกายที่ชำรุดเพื่อนำมาใช้ได้ใหม่นะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเสียเงินซื้อนั่นเอง และนี่ก็คือรูปภาพตัวอย่างนะคะ การซ่อมแซมเสื้อผ้าที่ชำรุดเพื่ออะไรคะเด็กๆคะ เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ ต่อไปค่ะ สี่นะคะ การช่วยเหลือและแบ่งปันผู้อื่นเนี่ย เราจะต้องรู้จักมีน้ำใจนะคะ ช่วยเหลือและก็แบ่งปันผู้อื่นตามกำลังความสามารถของตน โดยที่เราเนี่ยไม่หวังผลตอบแทนนะคะ และก็ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจในชุมชนกันบ้างนะคะเด็กๆค่ะ อาชีพสินค้าและบริการต่างๆนะคะ ที่ผลิตในชุมชน การประกอบอาชีพของคนในชุมชนเนี่ยจะมีความแตกต่างกันออกไป ทั้งนี้นะคะขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคล อาชีพของบุคคลในชุมชนเนี่ยทำให้เกิดสินค้าและบริการต่างๆ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่คือรูปภาพตัวอย่างนะคะ อาชีพประมงก็จะทำให้เกิดสินค้านั่นก็คืออะไรคะเด็กๆคะ อากุ้งหอยปูปลานั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ และนี่ก็คือรูปภาพตัวอย่างนะคะ อาชีพแม่ครัวทำให้เกิดสินค้านั่นก็คืออาหารนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือรูปภาพตัวอย่างอาชีพทำนานะคะ ก็จะทำให้เกิดสินค้านั่นก็คือข้าวเปลือกนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือรูปภาพตัวอย่างนะคะ อาชีพชาวสวนผลไม้นะคะ ก็จะทำให้เกิดสินค้านั่นก็คือผลไม้นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือรูปภาพตัวอย่างนะคะ อาชีพขับรถโดยสาร คือการบริการนะคะ โดยสารรถประจำทาง และนี่ก็คือรูปภาพตัวอย่างนะคะ อาชีพตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ ก็คือการบริการในด้านตัดเย็บเสื้อผ้านั่นเองค่ะ และนี่ก็คือรูปภาพตัวอย่างนะคะ อาชีพตัดผมก็คือการบริการในด้านตัดผมนั่นเองค่ะ โดยมีเงินปัจจัยสำคัญนะคะในเรื่องของการสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนนะคะในด้านความพึงพอใจในเรื่องของการบริการนะคะ เงินถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญนะคะในการแลกเปลี่ยนกัน ต่อไปค่ะ การพึ่งพาอาศัยกันทางเศรษฐกิจของคนในชุมชนนะคะ คนในชุมชนเนี่ยก็จะมีการพึ่งพาอาศัยกันทางเศรษฐกิจเพื่ออะไรคะเด็กคะ อ่าเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ อาทิตัวอย่างเช่นนะคะ คนขายผลไม้เนี่ยไปตัดผมนะคะที่ร้านเสริมสวย ส่วนช่างตัดผมเนี่ยก็จะไปซื้อผลไม้นะคะที่ร้านขายผลไม้นั่นเองค่ะ นี่คือการแลกเปลี่ยนนะคะในด้านพึ่งพาอาศัยกันทางเศรษฐกิจของคนในชุมชน ต่อไปค่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ คนขายผลไม้เนี่ยก็จะนำเงินที่ได้จากการขายผลไม้นะคะ ไปฝากธนาคารและได้รับนะคะ ดอกเบี้ยจากธนาคารเนี่ยเป็นผลตอบแทน ส่วนเจ้าของร้านตัดผมเนี่ยก็ไปกู้เงินจากธนาคารนะคะ เพื่อมาเปิดร้านตัดผมโดยต้องเสียอะไรให้กับธนาคารคะ อาจะต้องเสียดอกเบี้ยให้กับธนาคารนั่นเอง ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปทำความเข้าใจในความหมายของคำว่าการซื้อขายกันบ้างนะคะเด็กๆคะเด็กๆยังจำความหมายของมันได้อยู่หรือเปล่าคะอ่ายังจำกันได้อยู่เนาะ การซื้อขายนะคะก็คือการซื้อขายสินค้าและบริการเนี่ยโดยใช้เงินนะคะ อย่างที่ครูฝนบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือบริการนะคะ ผู้ขายเนี่ยก็จะได้รับเงินนะคะ เป็นการตอบแทนนั่นเอง ผู้ขายหรือผู้ให้บริการนะคะ ก็จะได้รับเงินเนี่ยเป็นเงินตอบแทนนั่นเองอ่ะต่อไปค่ะอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ แม่ค้าขายผลไม้ก็จะซื้อผลไม้นะคะ จากชาวสวนแล้วก็นำมาขายให้แก่คนในชุมชน ชาวสวนก็จะนำเงินรายได้ที่ได้จากที่แม่ค้าเนี่ยนะคะ ซื้อผลไม้ไปนะคะ ก็จะไปใช้จ่ายในครอบครัว และก็จ่ายเป็นค่าแรงให้กับคนงานในสวนนั่นเองค่ะคนขายอาหารซื้อผักนะคะ เนื้อสัตว์ข้าวและเครื่องปรุงต่างๆเนี่ยจากตลาดและนำมาปรุงเป็นอาหารขายให้กับผู้ซื้ออีกต่อหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างในด้านความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจในชุมชนเช่นกัน ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปทำความเข้าใจในความหมายของการกู้ยืมเงินกันบ้างค่ะเด็กค่ะ การกู้ยืมเงินคืออะไรคะอ่าคือการยืมเงินจากบุคคลหรือสถาบันการเงินใช่ไหมคะ เช่นธนาคารนั่นเอง เพื่อนำเงินเนี่ยไปทำอะไรคะเด็กคะเพื่อไปลงทุนนะคะ ทำกิจกรรมต่างๆ โดยผู้กู้จะต้องเสียอะไรคะอ่าเสียดอกเบี้ยนะคะ พร้อมทั้งชำระเงินคืนตามระยะเวลาที่กำหนด อาทิตัวอย่างเช่นนะคะ ชาวนาเนี่ยก็จะกู้ยืมเงินจากธนาคารนะคะ เพื่อนำมาซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวแล้วก็ปุ๋ยในการเพาะปลูกข้าว เมื่อจำหน่ายข้าวได้แล้วนะคะ ก็นำเงินที่ได้มาเนี่ยไปคืนนะคะ ให้กับธนาคารพร้อมกับดอกเบี้ยนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆคะ การสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนด้วยการใช้สิ่งของที่ผลิตในชุมชนนะคะ ถือว่าเป็นการส่งเสริมการประกอบอาชีพ แล้วก็สร้างรายได้นะคะ ให้แก่คนในชุมชน ทำให้คนในชุมชนเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ไม่ย้ายถิ่นฐานไปทำงานที่ชุมชนอื่น ชุมชนเนี่ยก็จะเกิดการพัฒนา มีความเจริญก้าวหน้า และความเข้มแข็งนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ คนในชุมชนเนี่ยจะสามารถพึ่งพาตนเองได้ อ่ะก่อนจะจากกันไปนะคะครูฝนก็อยากจะให้เด็กๆเนี่ยกลับไปทบทวนเนื้อหาในคลิปวิดีโอที่แล้ว แล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้มานะคะ และก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ เด็กจำได้ไหมคะว่าแบบฝึกหัดอยู่ในหน้าที่เท่าไหร่ อ่าอยู่ในหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะคะ มีทั้งหมดสองข้อใหญ่ด้วยกัน มีหนึ่งข้อใหญ่แล้วก็สองข้อใหญ่นะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทำกันมาด้วยนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีหนังสือเรียนอย่างที่บอกค่ะ เดี๋ยวในชั่วโมงเรียนครูฝนจะมาทบทวนนะคะ ในหนังสือเรียนแบบฝึกหัดในหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ให้กับเด็กอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ครูฝนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะเด็กๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย